ขวาซ้าย เอ้า ซ้ายขวาซ้าย เอ้า เอ้า ซ้ายขวาซ้าย เอ้า ปิด ปีปิด เอ้า ปิด ปีปิด ซ้ายขวาซ้าย เอ้า ซ้ายขวาซ้าย เอ้า ซ้ายขวา เร็วเร็วเร็ว ไปสิคะ เร็ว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  โอ้ ลันลา ลูกแมวสี่ขาเดินมาแต่ไกล เด็กๆร้องเรียกให้มาเร็วไว ลูกแมวดีใจร้องเมียวเมียวเมียว เด็กๆร้องเป็นเสียงสัตว์แต่ละชนิดที่ครูเรียกอะ มีเรโด โอ้ลันลา แค่นี้เอง แล้วก็ต่อด้วย น้องปันสองขาเดินมาแต่ไกล คุณครูร้องเรียกให้มาเร็วไว น้องปันดีใจร้อง กระตากกระตากแค่ กระตากกระตากแค่ อย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ เนี่ยร้องง่ายๆ มีเรโดแค่นี้เอง มีเรโด โอ้ลันลา น้องเฟสสองขาเดินมาแต่ไกล คุณครูร้องเรียกให้มาเร็วไว น้องเฟสดีใจร้อง
เหมียว
เหมียว เหมียว เหมียว เอาดูปานหน่อย ดูปานหน่อย มีเรโด โอ้ลันลา น้องปานสองขาเดินมาแต่ไกล คุณแม่ร้องเรียก เอาเปลี่ยนเป็นคุณแม่ละ คุณแม่ร้องเรียกให้มาเร็วไว น้องปานดีใจร้อง ปานร้องยังไงคะปานอ่ะ อย่างนี้เปล่า อ้าว เป็นไก่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พจนา นั่งดีๆ อย่าไปสนใจกับ
ช้างร้องยังไง
อื่นใด นั่ง
ช้างร้องยังไงคะ
โอ้ ไม่ออกมา อย่าไปสน
น้องปานช้างร้องยังไง ช้างร้องจากเหรอ ช้างร้องยังไง เคยได้ยินไหม ช้างร้องไก่ มันใช่เหรอ ช้างมันร้องแปรนแปรน ม้ามันร้องยังไง เมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากเป็นม้า ม้าร้องยังไงคะ เออ ฮี่ กับกับกับ ม้าวิ่งกับกับ เดี๋ยวก็ลับตาไป ม้าวิ่งเร็วไว เร็วทันใดก็กลับกลับกลับ ม้าวิ่งเร็ว
เสียงกลับกลับก็คือเสียงเท้าของม้า กระทบกับพื้น ม้าเขามีเท้าที่แข็ง เวลาวิ่งกระทบกับพื้นมันถึงดังกลับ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 นะ